คือต้องบอกก่อนว่าเสื้อผ้าที่เอามามือสองนี่คือสะอาดใส่ได้ต่อเลยนะฮะ
และจะบอกว่าวันที่
ยังไงแม่
25 ปุ๊กลุกกับไม้เมื่อกี้เพิ่งคุยกันเขาบอกว่าเขาเอาชุดมา
ค่ะ
เกือบพันชุดเป็นพันชุด
โอ้โห
เดี๋ยวนะ เอาที่ไหนแขวนเอ่ยเอามาทำไมพันชุด
ไม่ใช่มันทยอยออกมาแล้วอ้ำบอกว่าถ้าเราไม่หมดวันนี้
โอ้หรอ
ค่ะ
เราอาจจะเพิ่มกำลังคิดว่าจะเพิ่มยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวขอดูก่อนว่าวันแรกอาจจะหมดไปได้เพราะเขาขายเป็นหลักร้อย
เพิ่มวัน อ่ะ ใช่ค่ะ
เขาขายถูกมากเลย
อืม
เผลอๆอาจถูกกว่ากระตุงก็ได้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันต้องขายห้าสิบ
มีมีของน้องไม้ด้วย
แล้วพี่ของน้องไม้ด้วย
เราต้องซื้อไปดมไปไหม
ใช่ของน้องไม้ที่จะซื้อไปดมไหม
เดี๋ยว เธอเขามากับปุ๊กลุกเรา
ก็ไม่เป็นไรว่าช่างช่างตัดเสื้อเขาส่งมาให้อ้ำดูบอกอุ้ยทำไมไซส์ใหญ่ขนาดนั้นล่ะ เพราะเขาบอกว่าไซส์เดียวกับอ้ำมาตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจริงเหรออ้ำพี่เอชอบพูดแบบนี้ว่าเขาไซส์เดียวกับอ้ำตลอดเลยเห
จริงๆไหม
เขาบอกตลอดแต่ข้างข้างหลังอะเขายัดได้นะข้างหลังเขาห่างขนาดนี้
รอ ไม่ข้างหลังหมายความว่า
เขาไปแปะผ้าเอา
ไปแปะผ้าเอาต่างหากอ๋อ
อ่ะอันนี้ confirm เพราะว่าเคยไปบ้านพี่เอเขาเขาภูมิใจมาก
เออ
ใช่
น้องด้าน้องด้าพี่เห็นไหมน้องด้าคะ
น้องด้าน้องด้า
น้องด้านี่ชุดน้องอ้ำชุดน้องอ้ำ
นี่
แต่ข้างหลังเป็นตาข่ายนะ ไปแก้เอาซิปออก
ก็คือเอาซิปออกแล้วก็ทำกากบาทถูกป่ะ
ใช่ ใช่เอาเชือกผูกเอา
สม็อกสม็อก
ระเบิดหลังระเบิดหลัง
อันนี้ถามจริงไม่คุยกันในไลน์กรุ๊ปเหรอะฮะเรื่องพวกนี้
แล้ว แล้วคุณแล้วคุณเมย์เฟื่องอารมณ์วันนี้คุณขายของเกินราคาหรือเปล่า
ดูดูไม่สนิทกันเหรอ วันนี้คุณเอา หมดไปเท่าไหร่แล้ว
ฉันฟ้องรายการรายการหนึ่งได้นะ ถ้าคุณทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มีไม่มี
คุณขายเท่าไหร่วันนี้
ถูกมากเริ่มแต่ 200 บาท
ล้อไหน
แล้วก็จนถึง 2,000
ตัวนี้ขายไหม
ขอใส่ครับวันนี้ก่อน
แต่จริงๆ พี่เมย์เป็นคนใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำอยู่แล้วนะหมายถึงตุ้มไม่เคยเห็นพี่เมย์ใส่ชุดซ้ำกันเลยอะ
ไม่แล้วความที่แบบดีใจมาก ๆ คือตั้งแต่ 10โมงห้างเปิด
เธอขายดี
คนออกันมาเต็มแล้วซื้อกันแบบเยอะมาก แล้วก็บอกว่าแบบตั้งใจมา
นี่เธอหน้าตาดีใจแล้วใช่ไหม
จริงเหรอ
ฮะ
หน้าตาเธอดีใจแล้วใช่ไหม
นี่ดีใจเลย
ใช่
เขานอนนอนเขาคัดชุดทั้งคืน
ไม่ไม่ฉันก็งงว่าเขา
ไม่
เมื่อคืนคัดชุดถึงกี่โมงคัดชุดถึงกี่โมง
เขาดีใจมาก
อาหนิงบอกนี้ว่าพี่ไง
คัดชุดถึงกี่โมง
เขาเตรียมมาเป็นอาทิตย์แล้วแล้ว
พี่เมย์
แล้วรอไม่ใส่เสื้อกับถุงใครก็ไม่รู้ เป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วของเขาเยอะไหม
เขารอใครนะ
ของเขาเยอะไหม
ฮะ ของเขาเยอะของเขาเยอะมากจริงๆ
ไหม ไม่แล้วบอกพี่พี่บอกหนิงนะพี่เหนื่อยมาก
ใช่แล้วพี่เมย์มาถึงพี่เมย์นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยหนิงเดินมาถึงหนิงงงมากว่าใครทำอะไรให้พี่เมย์กิ้ว พี่เมย์มาถึงหน้าพี่เมย์เหมือนคนจะร้องไห้ หนิงวันนี้พี่เหนื่อยมากเลยอ่ะ พี่แบบพี่มึนมากเลยในเนี้ย มันบล็อกในจมูกในตาด้วยพี่แบบพี่แบบลองลอง
บ้างคะ
ครั้งนี้ดีใจมากนะคะ เพราะว่าใกล้บ้านมากอ้ำนั่งรถมา 15 นาทีเองอ้ำคงต้องเข้าไปบ่อย
หลายคนเรียกร้องมากที่จะให้มาที่นี่วางแผนไว้นานเท่าไหร่คะสำหรับที่นี่ครับพี่
เหรอคะ ที่นี่เราก็ทราบล่วงหน้ามาหลายเดือนแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่เดอะมอลล์ด้วยนะ
ค่ะวันนี้คนมากี่ร้านคะแม่
อุ้ยวันนี้เหรอแปดสิบกว่าล้านได้
อ่าจะเป็นของเด็ดของอร่อยเหมือนเดิม
เรื่องอร่อยเนี่ย เรารับรองว่าอร่อย
ค่ะเพิ่นบอกว่ามีไฮไลท์ด้วยวันนี้
ใช่ไฮไลท์ของอ้ำก็คือเป็นเสื้อผ้าของพี่เมย์ของอ้ำของพี่หมิงของพี่มาตูม ของพี่ปุ๊กลุกของพี่ไม้มาขายในราคาที่โอ้โหถูกมากๆเลยค่ะ
คนมาต่อคิวตั้งแต่เช้าเลย
ใช่คนมารับบัตรคิวแล้วค่ะ ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจนะคะ กับตลาด AumAum และก็เสื้อผ้าของพวกเรานะคะ
วันนี้ได้แบบพี่เมย์ก็มาร่วมด้วย วันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับอ้ำ
ก็ดีค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ไม่ไม่เคยได้ออกไปแบบว่าออกบูธอะไรอย่างเงี้ยนะคะปกติจะมีเนี่ยหนิงมาตูมพี่เอออกบูธประจำอยู่แล้วจะไม่ได้เป็นพี่แบบคน support แต่ครั้งนี้อ้ำชวนมาก็เออก็ดีค่ะ แล้วพอมาขายก็คือดีใจว่าตั้งแต่ห้างเปิดคือคนมารอกันเต็มเลย
พี่พี่เมย์โอ้เสียงแหบพี่เมย์เติมของสองรอบ
ใช่เติมของสองรอบเลยค่ะ คนแบบน่ารักมากเลยคือตั้งใจมาซื้อเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าคิวนี่คือตั้งตอนนี้ล้นเลยไหมคะ
เอ่อของเมย์คือจบจบไปแล้วค่ะตอนนี้เหลือของอ้ำแล้วของอ้ำนี่คิวล้นแล้วค่ะ ตอนเนี้ยค่ะ
เห็นพี่อ้ำตั้งราคาก็คือทุกคนซื้อได้
ทุกคนซื้อได้ค่ะ แต่ใส่ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ร้อยบาทค่ะ
เช็คเช็คเรียกเขาว่าในคิวมีชื่อของเอศุภชัยอยู่หรือเปล่า
พี่เอก็คงเอาไปแค่ดมนะคะเพราะใส่ไม่ได้ค่ะครึ่งล่างของนาง
ไม่จริงใส่ได้สิ
บางทีมันมีกล่องนิ้วกล่องอะไร
ไม่พี่เอใส่ได้ก็ตอนที่มีคนบอกแล้วไงพี่เอใส่เสร็จแล้วพี่เอไปตัดข้างหลังแล้วก็ไป
ระเบิดหลังนิดหน่อย
ไประเบิดหลังแล้วก็ใส่ตะข่ายเพิ่ม
อ่า
เป็นแฟชั่นเซ็กซี่กำลังนิยม
ใช่ป่ะ
อยากรู้ว่าไอตัวเสื้อผ้าที่เราเอามาเพิ่มพิเศษในในรอบเนี้ยมีถึงวันไหน
มีวันนี้วันเดียวค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนยังไม่ได้เราก็พยายามที่จะโละอีกรอบนึงอาจจะขอคิดดูก่อนว่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอาจจะมีไหมตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่า
ตัดใจได้ไหม ประเด็นคือแค่ว่าตัดใจได้ไหม
คือ อ้ำดูของออกมาแล้วอุ้ยอันนี้ขายอุ้ยไม่เอาดีกว่าอันนี้อันนี้แล้วมันเสียเวลาเป็นอาทิตย์หนึ่งอะที่เราเสียดายของอะ
เหมือนจะใจดีแต่ไม่สุดอะเนาะ
เพราะของไปที่หมื่นหนึ่ง
โอเคโอเค
ของหมื่นหนึ่งเนี่ยบางทีก็ขายห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือเราเรียกว่าไม่ได้เอากำไรหรอกครับเหมือนเป็นการคืนกำไรให้คนมากกว่า
เอา สังคมเหรอ
เพราะว่าบางทีคนบางคนก็แบบ อุ๊ย ชุดนี้พี่อ้ำไปเอามาจากไหนอะอยากได้จังเลยบางทีเขาไม่ผลิตแล้วเนี่ยครับแล้วพี่อ้ำเป็นคนที่ใส่เพื่อลง IG จริงๆอะแล้วก็เก็บแล้วเก็บอย่างดีด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
จริง ๆ มันไม่เหมือนมือสองสตูแบบถ้าเป็นของคุณอ้ำคุณเมย์เหมือนเป็นมือหนึ่งเลยอะก็ถือว่าคุ้มนะครับราคาหลักร้อยนะครับ
ค่ะ
พี่เอคะ
ค่ะ
เตรียมเตรียมจะไปเอาสักรอบ
กี่ชุดเดี๋ยวไปอุดหนุนค่ะ พี่อ้ำบอกว่าซื้อไปขายยังคุ้มเลย
ของพี่เออะไม่ต้องมาอุดหนุนค่ะเราจะเตรียมไปขายในราคาที่พิเศษมากๆให้คุณ
โอ้เราเรามีเป็น special deal ครับ เป็น member
อันนี้สำหรับลูกค้า
อันนี้คือ V V V I P
คือ
ส่งที่บ้านสมมติซื้อมาหมื่นหนึ่งจะขายแสนหนึ่งนะคะ
มูลไอ้มูลนิธิอะไรนะคะมูลนิธิเราเนี่ยมูลนิธิอะไรนะคะ
มูลที่คนทำ
ไม่ใช่คน
ฮะมูลนิธิเราอะค่ะที่สร้างขึ้นมา
ถ้าไม่ถ้าเกิดของพี่ปุ๋มเป็นองค์กรทำดี พวกเราตรงข้ามครับ
องค์กร
พี่ต้องให้คนปลอมมาซื้ออะค่ะ แบบว่าแบบหน้าม้ามาซื้ออย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะฝากนิดนึงกับสำหรับที่เดอะมอลล์บางกะปิกับตลาด AumAum
ค่ะก็ฝากตั้งแต่วันนี้นะคะ วันนี้คือ 23 มกรานะคะ ถึง 1 กุมภาพันธ์เราก็จะมี ความอร่อยเนี้ยยาวๆไปเลยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าก็จะมีวันนี้พรุ่งนี้วันที่ 25 ก็จะเป็นของปุ๊กลุกกับไม้นะคะ ส่วนที่6 27เรากำลังตัดสินใจว่า
ค่ะ
เราจะตัดใจได้ไหมว่าจะอะไรมาขายกันอีกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ทุกคนมาเดินตลาดเราแล้วมีความสุขได้ของที่อร่อย แล้วก็ได้เสื้อผ้าในราคาที่ถูกด้วยค่ะ
เวลาซื้อเสื้อผ้าแล้วต้องไปซื้ออาหารด้วยใช่ไหมครับพี่อ้ำขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ไม้พุกลกจะมาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ปุ๊กลุกมาวันที่ 25 ค่ะพรุ่งนี้น้องสนมานะคะ
ยี่ห้า
อย่าลืมนะคะเรียนเชิญ
ยูโร
ยูโร
โอ้โอ้โอ้ใช่คุณยูโร
ตายเออคือเออตอนนี้
เป็นลมหนักมาก
ไม่คู่จิ้นคู่
คุณอ้ำเขา
acting
จิ้นได้อยู่ได้อยู่
ไม่ ตอนนี้คุณอ้ำเขากำลังอยู่บนเรือสนยูโรอยู่ เวลาพูดถึงยูโรจะพูดถึงสนเวลาพูดถึงจะสลับกัน
เป็นกัปตัน
แก้ตัวแทนเก่งเนอะเรา
ใช่เพราะ
ใช่ตาย
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะตอนแรกฉันติดต่อเขาไปด้วย
แล้วเจ้าของตลาด
ใช่แต่ว่าคิว
เจ้าของตลาด
เขาไม่ว่าง
คิวเขาไม่ได้หนึ่งคน
เสียดาย ยกน้องยูโรเลยฉันก็มาอยู่แล้วอุ๊ยฉันก็งงนะ
เออปวดหัว
เออ ยุ
เป็นลมลมพับ
เป็นลมล้มพับ
ใช่
มีใครมาอีกฮะดาราคุณหลอกใครมาได้อีกฮะ
คุณอ้ำพัชราภาคุณยูโรพรุ่งนี้แน่นอน
เออ
คุณอ้ำยูโรมา
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็คุณหนิงคุณมะตะหนิงคุณมะตูม
พี่มิกจองระยะด้วยใช่ไหมครับพี่อ้ำ
คุณหนิงคุณมาตุมก็มาอีกแล้วเหรอ
พี่มิกทรยามายาวๆอยู่แล้วนะคะ
เออ
เพราะว่าได้บูธจากพี่อ้ำไปก็ต้องมายาวทุกวัน
ไม่ใช่ พูดอะไรอย่างนั้นคือน้องมิกเขาว่าขายของครั้งที่แล้วดีอยู่แล้ว แล้วก็เชิญน้องมิกเขามา เพราะว่าของเขาอร่อยมาก บ้ายอค่ะ
ค่ะ
ได้เลย
แล้วจะมีใครมาเพิ่มไหมครับเพราะว่าเห็นแล้วว่าชวนชวนไว้ตอนกินเลี้ยงปีใหม่หลายหลายคนอยู่นะ
เออ
เออเออเป็นบ้านคุณแป้งเห็น
คะหลายคู่ก็มีนะคะ
มันต้องเก็บเป็น
เออ
secret ไว้ก่อน
เห็น
จะมีใคร
ไหมอ่ะ
คุณชวนคุณแอร์มา
รับปากมาเพิ่มไหมคะพี่
เห็น
คือเราไม่ทราบว่าใครจะมา คือเราก็เชิญมาว่าถ้าตลาดครั้งนี้ไกลบ้านไม่สะดวกครั้งหน้าขอเรียนเชิญนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่อยากไม่ว่างนนกุล
ถ้าพี่แอฟไม่ว่างไม่เป็นไรเลยอะค่ะส่ง
แล้วนนกุลอ่ะ
นนกุลมาแทนได้
ส่งพี่นนกุลมาแทนได้ไหม
แล้วต่อธนภพคุณดิวได้ไหม
เพราะตลาดเราสังเกตนะคะว่าเห็นว่าที่เชิญมามีแต่ผู้ชาย เราไม่เชิญผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเราต้อง ยกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้หญิง
เอาจริงๆอ่ะที่ไปบ้านเลี้ยงปีใหม่อะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่อ้ำต้องการแค่นนกุล
กับต่อธนาภพเท่านั้นแหละ
แล้วก็ต่อธนภพแค่นั้นแหละฮะ ใช่ที่เหลือคือตัวหลอก
น้องต่อได้ชวนไปไหมคะได้จะชวนน้องต่อ
น้องต่อได้ไหมพี่
ก็ชวนรวมๆเลยว่าถ้าใครคือเราก็เกรงใจนะคะถ้าใครว่างอ่ะ
ต่อเคยมาแล้ว
เราบอกใครมาแล้ว ถ้าใครว่างก็คือเรียนเชิญนะคะ ไม่ตลาดนี้ตลาดหน้าตลาดต่อไปเราก็มีเรื่อยๆค่ะ เรายังไม่ไปไหนนะคะ AumAum นะคะ
ใครมาพี่อ้ำก็จะให้คูปองช้อปปิ้งในงานเลย
ครับ
ยังไงนะคะ
พี่หนูว่าเบื่อมากเลยอะพี่เออะ
โอเค โอเค โอเค
อยากจะด่าสักทีนึง
โอเค บอกว่าใครมาพี่อ้ำจะให้คูปองพี่อ้ำบอกว่าหนูเบื่อมากเดี๋ยวก็จ่ายอย่างเดียว
ใช่เพราะคุณอ้ำเขาลงทุนฮะ ดูโชว์เปิดสิอลังการไหมอะ
เออ
ใครจะเอาม้ายูนิคอร์นเข้าตลาดได้อะมันมีเหรอในประเทศเนี้ย
ตัวใหญ่กว่าเวที
ไม่จริงๆฉันมีโชว์โชว์เปิดตั้งแต่ต้นแต่เผอิญว่าปวดฉี่พูดตรงๆ
ใช่ โชว์เปิดตั้งแต่ต้นปรากฏปวดฉี่ตัดโชว์เปิดบทเดินขึ้นเวทีเองเลยงงไปหมดเลยพิธีกรทำตัวไม่
พอรู้ว่าต้องพูดนานบนเวทีฉันบอกว่าถ้าฉันโชว์เปิดฉันต้องรออีกห้านาทีฉันไม่ไหวแล้ว
คือบอกว่าอะไร ที่บ้าน บอก
พี่หนิง
นี่จริงๆก็ปวด
ม้า
พี่หนิงดึง
อยู่
ตัวตัวม้าตัวที่อยู่ที่บ้าน
นางไงเมื่อกี้พี่หนิงคุยนาง
รอมาตูม
ไม่แต่ว่ารอใครอะมาสายเนี่ย พิธีกรไม่มืออาชีพเลยนะ
ฉันไม่ได้มาสายฉันมาตรงเวลาจ้ะ
ตอนแรก ไม่ตอนแรกพี่เอมาถึงปุ๊บนึกว่าเป็นม้าที่อยู่ที่บ้านแกอยู่แล้วนึกว่าแกไม่ลงทุน
โอ๊ย
นึกว่าเอาม้าที่อยู่ที่บ้าน
ลงทุนฉันไม่ใช่เหมือนเอแฟนนะ ลงทุนอะไรก็ไม่รู้
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้ว
เอาแล้ว
เราให้เมย์เฟื่องฝากนะเมย์
เดี๋ยวจะรู้ว่าฉันลงทุน
วันไหนถึงวันไหนคะ
ให้ไป
วันไหนถึงวันไหน
วันที่ 3 มกราถึง 1 กุมภาพันธ์นะคะ ตลาด AumAum นะคะ ไม่ใช่เอแฟร์นะคะ เอแฟร์เขาใช้เงินทุ่มอย่างเดียว เขาไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ
จริงค่ะ เดี๋ยวเธอรอดูค่ะ
ที่นี่นะคะเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับโอเค
ถ่ายรูปนะครับเอแฟร์เอแฟร์เอแฟร์
เอแฟร์นะเอแฟร์
เอแฟร์เอแฟร์
เอ๊ะถ่ายรูปเลยจ้า
ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ